เข้าสู่ครึ่งหลังซาดอให้ปรเมศส่งต่อไปอย่างไวและสับไกลในปุรเชษแต่ว่านนท์ม่วงงามช็อตนี้ยัง super save โดดปัดได้อีกแล้วแฟนๆบอลร้องเย่ สวัสดีครับไม่ได้โม้ผม JOE ICEBERG และนี่คือเต็มข้อฟุตบอลแร็พกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของช้างเผือกเชียงใหม่ ยูไนเต็ด เริ่มมานาทีสิบสองวัฒนากรเปิดมาซาดอซัดไม่โดนบอลกระเด็นไปโดนขาเข้าทางปุรเชษซัดไปเต็มบาทาแต่ก็ยังไปติดนนบล็อกไว้ได้เต็มขาตานาทียี่สิบเก้าฟรีคิกของเมืองทองมีสเยฟได้ซัดแต่ว่านนยังมีของปัดออกมาจังหวะนี้โรซ่ามาซ้ำไม่ขาดตอนแต่ว่านนยังเซฟอีกปัดออกไปกระเด็นกระดอนนาทีสามสองบุญทวีไหลให้ปุรเชษทอสนิทหาช่องและสับไกลแต่ว่านนม่วงงามกระโดดปัดในทันใดวันนี้เหนียวเหลือเกินกินกาวมาหรือไงเข้าสู่ครึ่งหลังซาดอให้ปรเมศส่งต่อไปอย่างไวและสับไกลในปุรเชษแต่ว่านนท์ม่วงงามช็อตนี้ยัง super save โดดปัดได้อีกแล้วแฟนๆบอลร้องเย่นาทีห้าแปดวงศกรให้กรวิทย์ไม่มีใครมาขวางขัดก็ซัดเลยไม่ต้องคิดแต่ว่านนท์ม่วงงามก็ยังจะโชว์อิทธิฤทธิ์โดดปัดเอาไว้ได้จนลูกบอลมันเปลี่ยนทิศนาทีหกสองเมืองทองแต่มุมมาโมงเคลียร์ไม่พ้นโกเสตกรวิทย์ทะสาเก็บบอลแล้วหาช่องและสุดท้ายก็เปิดมาให้กับป๊อปซัดไปตรงตะข่ายคาตา นาทีเจ็ดสิบเจ็ดงานเข้าและเชียงใหม่ปรเมศดอกนี้โดนทวินไปย่ำใส่หลังจากเช็ค วี เอ อาร์ เดินมาและแจกใบแดงเป็นทวินโดนเหลือสิบคนในทันใดนาทีแปดสิบสองเป็นพิชาอุทราจ่ายให้กับปรเมศพลิกและยิงไปด้วยขวาแต่ว่านนท์ม่วงงามกระโดดปัดทั้งกายาเซฟไว้ได้อีกแล้วครับลูกที่สองเมื่อไหร่จะมานาทีแปดสิบสามเมืองทองตัดบอลได้บอลอยู่ที่วิลเลียนป๊อปส่งไปให้โดยชาติชายและเข้ากรอบเขตโทษยิงขวาไม่ยิงซ้ายผ่านเมืองนนท์ม่วงงามสองต่อศูนย์ยังเหลือไร ทดเวลาบาดเจ็บเตะบอลไปโดนแขนศิรศักดิ์ดอกนี้เป็นจุดโทษเพราะโดนแฮนด์ไปเล่นป๊อปสังหารนนท์ม่วงงามยังหวงแหนโอนแฮตทริกไปเลยป๊อปเซฟเหลือเกินว่าซับแมน